เพื่อนๆค่ะเราอยู่กับเจ้าของที่แล้วนะคะ คุณย่าของเราเองนะคะ คุณย่าค่ะ อันนี้เป็นเบอร์ติดต่อคุณย่าเลยหรือเปล่าคะ
อันนี้เหรอคะ ใช่ค่ะ เบอร์ติดต่อคุณย่าเลี่ยงเมืองนี่นะคะ เข้ามาไม่กี่เมตรก็เข้ามาถึงที่ ที่เราสูงนะคะ ไม่ใช่ที่นา ไม่ต้องถมค่ะ สูงกว่าที่นารอบๆข้างเราประมาณเมตรกว่า2 เมตรค่ะ แล้วเราก็แบ่งเป็นแปลง พร้อมโฉนดแล้ว พร้อมขายพร้อมน้ำไฟด้วยค่ะ มาปลูกบ้านได้เลย แล้วเราจะดูแลที่ให้คุณ1 ปีนะคะ จะปลูกช่วยปลูกต้นไม้ให้ เพราะเราอยู่ที่นี่ค่ะ
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบริเวณแปลงรอบอีกนิดนึงนะคะ
ค่ะค่ะนี่บ้านตัวอย่างนะคะที่มาค่ะ
ค่ะ
ที่เราสวยมากค่ะ
เห็นวิวต้นไม้วิวสวยๆด้วยนะคะ
มีถนนสองด้านนะคะ เป็นสาธารณะ
อืม
ที่เขายกให้เทศบาลแล้วสองด้าน
นี่ค่ะ
แล้วของเรามีถนนผ่ากลางต่างหากเราก็ยกให้ถนนเทศบาลเหมือนกัน
อืม เพื่อนๆถ้าใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ